ยี่สิบเอ็ดมกราขอลาบวชยี่สิบเอ็ดมกราขอลาบวชของแม่เนี่ยร้องเพราะว่าคิดถึงไวยพจน์โอ้แม่ชอบเขามากเลยเนาะวันนี้แม่มาทำในเมนูที่แบบกินแล้วเนี่ยต้องลาบวชเลยเพราะว่าพระจะได้กินอะไรดีๆใช่ไหมคนจะทำของดีๆไปถวายพระเพราะฉะนั้นเมนูนี้ดีแน่นอนเด็ดแน่นอนในเมนูปลาทอดราดพริกสด เมนูนี้เด็ดแน่ๆดูซิว่าแม่จะทำยังไงให้มันเด็ดแน่ๆแน่ๆก็คือต้องเด็ดโหระพาอย่างนึงแหละเด็ดแน่ๆเลยวันนี้แม่ใช้ปลาทับทิมแต่หนูจะใช้ปลาอะไรก็ได้ที่มันเป็นปลาจะทำในลักษณะไหนนะไม่สำคัญแต่ลักษณะการทำเนี่ยสำคัญออกมาเป็นยังไงขั้นตอนกันยังไงใช้พริกอะไรวิธีทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยสำคัญมากวันนี้แม่เลือกที่จะใช้พริกยอดสนส่วนหนูจะใช้พริกอะไรก็ได้แต่ห้ามใช้พริกจินดาแดงเด็ดขาดหนูจะใช้ส่วนใหญ่หรือพริกขี้หนูก็ได้หนูต้องการเผ็ดร้อนมากๆหนูใช้พริกขี้หนูเลยแต่ถ้าเกิดเบาหน่อยหนูก็ใช้ส่วนใหญ่แต่ถ้าจะให้เด็ดจริงๆใช้ยอดสนเด็ดมากกระเทียมพริกเหลืองส่วนเครื่องปรุงก็มีนี่น้ำปลาน้ำตาลน้ำมันหอยน้ำมันพืชเอาไว้ทอดปลาส่วนโหระพาเอาไว้ดับกลิ่นกลิ่นคาวๆหรือกลิ่นอะไรก็แล้วแต่เจอโหระพาของแม่ไปนิ่งสนิทหอมมาก
Okay.
หอมจริงนะยก หอมมากเลย แม่ใช้ปลาทั้งตัวทำเท่มาเลยนะ ต้องเอาขึ้นก่อนให้มันสะเด็ดน้ำก่อนเดี๋ยวไปทอดแล้วมันไม่แห้งน้ำมันเสียหมดกรอบก็ไม่กรอบนี่เราหั่นอย่างนี้แล้วเราต้องซับนะหนูต้องซับให้มันซับน้ำให้มันออกอย่างนี้นะ นี่นี่นี่ซับให้แห้งอย่างนี้เลยนะ
Okay.
หลังจากที่เราทำปลาเป็นชิ้นๆแล้วอ่ะหนูจะเต่าไม่เต่าหรือหนูจะทอดทั้งตัวอะไรก็ได้นะแต่วันนี้แม่อยากทันสมัยอยากทำให้เป็นแบบอินเตอร์เขามั่งแม่เลยทำเป็นลูกเต่าลูก เมนูนี้แม่ขอบอกเลยนะหนูอย่าตำพริกนะมันคนละอารมณ์กันหนูสับ สับไปกับกระเทียมสับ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 ไปนะ สับกับกระเทียมไปด้วยกันเนี่ยเขียงแม่มันเล็กเอาเป็นว่า หนูเอาไปสับก็แล้วกัน
Okay.
เรียบร้อยกระเทียมกับพริกสับของแม่แม่มีเหตุผลว่าทำไมใช้อย่างสับไม่ใช้อย่างโขกแม่เอาโคกมาให้ดูว่าวันนี้แม่ไม่ใช้โคกแล้วแม่ใช้สับเอานะหนูลองดูนะลองทำแบบนี้แล้วก็ลองทำแบบตำมันจะไม่เหมือนกันนี่อ่ะอันนั้นเรียบร้อยแล้วก็นี่เลยโหระพาหาละโพเลยของแม่เนี่ยโอ้โหโหระพาโคตรงามเลย เรียบร้อยหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นส่วนผสมวัตถุดิบหลักหรือว่าเครื่องปรุงแม่บอกให้เรียบร้อยแล้ววิธีทำวิธีสับพริกยังไงวิธีหั่นปลายังไงนะเดี๋ยวเราไปทอดกันแม่ไม่ชุบแป้งนะรับรองหนูจะไปชุบแป้งถ้าหนูชุบแป้งอ่ะ พอเวลาเราเอาไปทอดมันจะกรอบใหม่ๆนะแต่สักพักหนึ่งเวลาเราผัดพริกผัดอะไรไปราดแป๊บเดียวอ่ะก็แฉะเออหนูจะไปทอดอันนี้นะหนูจะไปใช้แป้งนะลูกอ้าวทอดเลยนะจ๊ะ
Okay.
หนูใส่ห่างๆกันนะลูกพอให้มันได้อยู่ตัวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปชิดกันไม่งั้นเดี๋ยวมันกอดกันเป็นก้อนไปหมดให้ที่ใส่อันแรกให้มันโดนน้ำมันแล้วให้มันมีเกราะป้องกันตรงที่ไม่ให้มัน สดๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันเอาไปรวมกัน ทอดปลาแบบสมัยใหม่เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วอันนี้มาผัดแบบดั้งเดิมดั้งเดิมมันเขาเรียกว่าผสมผสานอะไรนั่นน่ะโอ้ฟิวชั่นน่ะฟิวชั่นน่ะใส่น้ำมันพืชลงไปนะจ๊ะน้ำมันพืชแม่ใส่แป้งนั่งเลยเห็นไหม พริกที่หนูสับเมื่อกี้นี้ ผัดไฟอ่อนนะลูกหนูห้ามใช้ไฟแรงนะลูกนั่นอ่อนจนดับเลยลูก ใช้ไฟอ่อนๆผัดไปให้มันหอมนิดนึง จากนั้นหนูเติมน้ำปลานะลูก
Okay.
น้ำปลา น้ำมันหอย น้ำตาล แล้วก็ใส่สองอย่างนี้ลงไปนะลูก ถ้าอยากให้อร่อยแล้วเข้าเนื้อ หนูเอานี่หนูผัดไปเลยนะอย่างนี้นะ อยากโชว์อ่ะหนูก็เอาไปราดแต่แม่ทำอะไรที่มันไม่ไม่อร่อยแล้วมันขัดใจมันพูดยากเนาะ เอามา เรียบร้อยแล้วแม่กินก่อนนะโอ้โหอยากกินมากเลยอุ้ยเดี๋ยวก่อนกินแม่มีอะไรจะบอกปีนี้ปีใหม่นี้แม่ยังไม่ได้อวยพร เอฟ ซี แม่เลยทุกคนฟังนะลูกลูกๆทุกคนตั้งใจฟังนะแม่จะอวยพรให้หนูปีใหม่นี้แม่ขอให้หนูอะทุกคนมีความสุขความเจริญด้วยอายุวันนวยสุขขวยพลวยพุทธวยทำมวยสั่งโคโค นะเออถ้าสั่งไอ้นั่นก็ยุ่งละอันนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าขอให้ทุกคนมีความสุขสาธุ
ขอบด้วย
เอ้ยเออขอบใจลูกโอ้ยอยากกินนะอยากกินนะเอาอันนี้ เดี๋ยวอิจฉากันแล้วกันนะ อันนี้นะสุขขวยพะรวยนี่แหละทำมวยสั่ง เรียบร้อยแล้วคำโตๆของแม่เสร็จไปเรียบร้อยแล้วแม่อยากต่ออีกจังเลยอร่อยอร่อยอร่อยมากแม่บอกรสชาติเลยแล้วกันอันเนี้ยเค็มหวานมันนัวกันแล้วมันตัดด้วยเผ็ด สุดยอดแล้วมันหอมโหระพามากแล้วมันหอมพริกที่เราสับ กรอบด้วยปลาโอ้โหอร่อยอร่อยอร่อยจริง หนูไปลองทำดูนะลูกเคล็ดลับแบบเนี้ยที่แม่บอกอะ ไม่ยากเลยถ้าขืนหนูไม่จำอีกอย่าง แม่กินแล้วนะ อยากกินอีกอะขอกินอีกชิ้นหนึ่งอร่อยเออว่าไปแล้วอร่อยแล้ว เวลาทอดปลาสัญญานะหนูจะไม่ใส่แป้งไม่ว่าแป้งอะไรแล้วแต่อันนี้อร่อยแล้วเนาะได้เคล็ดลับดีๆไปแล้วได้เทคนิคดีๆจากแม่ไปแล้วอย่าลืมนะให้กำลังใจแม่หน่อยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้ง ไปแล้วไปบวชแล้ว ยี่สิบเอ็ดมิถุนาขอลาบวชไปแล้วจ้า